อันนี้แล้วก็ ขี่ยักษ์น้อยนะครับ นี่ครับดูครับผม เดี๋ยว ก็ใส่แยง ขี่ได้ปกตินะครับผม ไม่มีปัญหาเลย อันนี้ก็มารับแขกนะครับ <laughs> สวัสดีครับ นะครับในช่องสี Channel นะครับ อันนี้ก็มาพายักษ์น้อยอาบน้ำนะครับ นี่ก็ เพิ่งกลับมาจากงานนะครับเมื่อวาน นี่ก็มาพายักษ์น้อยอาบน้ำครับเมื่อวาน ตอนเย็นนะครับ <laughs> เลยพาเดินนะครับ ถูแล้วถู มีน้ำบ่ กินน้ำไหม เรียกเขา เอานิ่ง เข้าไปก่อน เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวพาเดินตอนนี้นะครับสักนิดหน่อย หาพี่งามก่อน ไปชนงานกับพี่งามก่อนสิ เออพี่งามก่อน เอามา
ให้มันบอก
ไม่ต้องให้มัน
เดี๋ยวมันกินหรอ
ไม่กินหรอก เสียววัว อย่าเข้าใกล้มันดื้อเสียว ตอนนี้ยักษ์น้อยเสียววัวครับ เล็กมาก มาดูกันว่าจะขี่อยู่ไหมครับ เสียววัวแล้วเพราะที่นี่ที่วันอาทิตย์นี่จะมี ทั้งวัวมีทั้ง อะไรเยอะแยะนะให้ได้ เรียนรู้ โอ้ย ไป ได้หลายนาทีแล้วผม ครับไปเร็วครับด้วย โดน เสียงออกทางงวงนะครับยักษ์น้อย เสียงมันแต่รถเลย ถ่ายข้างหลังได้ถ้าดึงนะ แกกินยาหน่อยเร็ว กินไหมนี่เดี๋ยว ออก กินยาเกินตุ่ม ตอนนี้ก็มาอยู่กับพลายงามนะครับ ตามลง งาม เดี๋ยววางแซม เราจะเดินอ้อมทางนี้นะครับผมไป กัน เดินทางห้าว ตอนนี้แล้วก็ ขี่ยักษ์น้อยนะครับ นี่ครับดูครับผม เดี๋ยว ก็ใส่แยง ขี่ได้ปกตินะครับผม ไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้ก็มารับแขกนะครับ <laughs> โอ้ย อ่ะถือ เดี๋ยวพาเดินเข้าหมู่บ้านสักรอบนึงเนาะ สุดยอดมาก ยักษ์น้อย
ร้อน
รู้สึกว่าผมขี่ยักษ์น้อยนะครับผมพายงามจะ หวงหวงนะครับ ทำทรงไม่สนใจนะครับผม ดูทำหน้า พายงาม เดี๋ยวผมจะพาผู้สาวไปลงก่อนนะครับ วันนี้ผู้สาวก็มาจากต่างชาตินะครับผม มาขี่ช้างนะครับไกลมาก
พี่พาม
อ่ะ คุณเป็น FC มาจากที่ไหนครับผม
อืม
ฮะ
ไก่
ลงได้ไหม
อุ้ย
แสงลื่น เดี๋ยวผมจะพายักษ์น้อยไปเข้าหลักก่อนนะครับผมเรียบร้อยครับวันนี้ ยอดมากครับเร็วบน บนบนเสียงด้วย น่ารักมากๆไป ครับลูก